สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่บรรอีกแล้วค่ะ แม่บรรมีแนวมาฝากจ้าพี่น้อง กองข้าวจ้า ผู้ใดสนใจกองข้าวเด้อค่ะ งามบ่จ้าพี่น้องจ้า พอดีเพิ่นเอากองข้าวมาส่งค่ะพี่น้อง แม่บรรเลยต้องเฮ็ดใส่แบบนี้ไว้จ้า ถ้าบ่เฮ็ดแบบนี้มันก็สิมอดสิเจาะเนาะค่ะ งามบ่จ้า กองข้าวจ้า เอาลงหลายอยู่จ้าเนี่ย มีแต่กองงามๆลายงามๆเด้อค่ะ สิให้เบิ่งจ้า เพราะว่า ต้องใส่ถุงไว้ค่ะบ่ใส่ถุงบ่ได้ค่ะ กล่องใหญ่ๆเราก็มีเด้อค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ถุงให้แล้วก่อนนะจ้า เราก็สิไปห้อยเนาะค่ะ วิธีการเก็บเด้อค่ะ เก็บ เก็บย่าน ย่านเขาเอิ้นอิหยังก็ล่ะ มอดเจาะจ้า กันมอดเจาะ ใส่แบบนี้ค่ะก็สิเก็บไว้ได้โดน ลายงามงามจ้ะพี่น้องจ้านี่ ลายงามงาม
เอาเขาใส่รถ คนละถุงละถุงละถุงเนาะ
จ้าสำหรับมื้อนี้ กองข้าวเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เราก็เอามาห้อยไว้เนาะค่ะ กันมอดเจาะจ้าพี่น้องจ้า แม่บรรสิพามาชมค่ะ กองข้าวลายงามงามจ้าพี่น้อง งามบ่ค่ะ งามกองข้าวบ่ค่ะ มีหลายอย่างอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดสิตัดอ้อยแล้วเนาะจ้า แวะมาเด้อจ้า ผ่าผ่าห่อหน้าไปตัดอ้อยเด้อค่ะพี่น้อง กล่องข้าวกับไปตัดอ้อยห่อข้าวใหม่แซ่บๆไปตัดอ้อยเด้อค่ะ ซื้อกล่องข้าวใหม่เด้อค่ะ ไปใส่ข้าวใหม่ กินแซ่บๆ บางคนก็ใส่จนว่ากล่องข้าวขาดแล้วขาดอีกเด้อจ้ะ ใส่แบบคุ้มเลยค่ะ แม่บันแนะนำบ้านแม่บันเด้อค่ะ มาใหม่ๆค่ะ กล่องข้าวมาใหม่ๆ กันฝุ่น กันมอดได้จ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิง มันเผาเด้อค่ะ มันเผาก็มาใหม่ๆ มันเผาทางนี้ก็มาใหม่ๆเด้อจ้ะ มันพร้าวจ้า มันพร้าว มาใหม่ๆค่ะ สนใจก็ แวะมาหาแม่บันเด้อค่ะ ฝนบ่ตกแล้วจ้าพี่น้องจ้า จั่งใดมื้อนี้แม่บันก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่บันนำแหน่นะคะ สำหรับมื้อนี้แม่บันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พี่เด้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากได้บ่คะ อยากกินซุปเห็ดกระด้างบ่คะ อันนี้ก็มาใหม่ๆคือกันค่ะ แม่บันลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ